Feel เมาส์มอย feel ทอล์กโชว์
ก็มันเป็นได้ไหมดาราโดยที่แบบไม่ต้องมีผู้จัดการอะไรเงี้ย
หยุดต่อผู้จัดการฉันได้แล้วผู้ชายไม่เอา
ฮัลโหล
แต่ฉันเคยงอนก๊อฟนะฉันรำคาญเธอฉันอยากผลักหน้าเธออะ
ไอ้เหี้ย
Lady Jackie ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน Lady Jackie ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเป็น feel เมาส์มอย feel ทอล์กโชว์ feel อะไรอย่างนี้ เพราะว่า
หนึ่งคำถามที่คนถามมาเยอะมากๆเนี่ยส่วนมากจะเป็นเรื่องของแบบในวงการบันเทิงอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
วันนี้เราก็เลยจะมาพูดคุยในเรื่องของวงการบันเทิง แต่ว่าจะเป็นวงการบันเทิงเวอร์ชั่นแบบว่ามีผู้จัดการกับไม่มีผู้จัดการ เราเคยได้ยินไหมดาราที่เขาแบบไม่มีผู้จัดการ
ก็มันเป็นได้ไหมดาราโดยที่แบบไม่ต้องมีผู้จัดการอะไรเงี้ย
วันนี้เราก็เลยจะมาขยี้กัน เอาล่ะ เริ่มต้น มีผู้จัดการเนี่ยจำเป็นหรือเปล่าจริงๆก่อนหน้านี้ที่แจ็คกี้มาเป็นดาราเนี่ยนะเกี้ยไม่มีผู้จัดการเลย ถามว่ามันเป็นได้ไหมมันเป็นได้ แต่ว่ามันก็จะเป็น feel แบบว่าต้องทำทุกอย่างเองหมด เช่นเสื้อผ้าหน้าผมต้องหาเอง คุยคิวทุกอย่างเองต้องวางแผนดีอะไรอย่างเงี้ย
ก็คือถ้าสมมติว่าเราใช่ปะเป็นสินค้าใช่ปะการที่แบบ
ทำธุรกิจเงี้ยแล้วก็แบบว่าไม่มีผู้จัดการก็เหมือนเราทำคนเดียวหมดใช่ไหมเราก็ต้องแบบทำเองทุกอย่างทำผิดบ้างถูกบ้างอะไรแบบปัดตุปัดตุเป๋อะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าสมมติเรามีผู้จัดการใช่ปะเราก็เหมือนกับว่ามีแบบหุ้นส่วนเงี้ยเธอแล้วหุ้นส่วนของเราคือแบบเป็นแผนกการตลาดเงี้ยเธอนึกออกปะเขาก็จะมองเราออกว่า
สินค้าชิ้นนี้ควรที่จะแบบไปจัดจำหน่ายที่ใดบ้างเงี้ย
คือถ้ามันเป็นของอ่ะมันก็คือวางไว้เฉยๆแล้วก็ทำหน้าที่ของตัวเอง แต่เนี่ยมันไม่ใช่ของมันคือคน ดังนั้นเนี่ยวางเฉยๆมันไม่เกิดผลมันต้องเกิดการแสดงมันต้องเกิดการทำการเต้นดังนั้นจะให้เต้นไปด้วยคุยงานไปด้วยมันก็คงเป็นไปไม่ได้ Lady นี่ก็เลยเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมนักแสดงถึงต้องมีผู้จัดการนะคะนี่คือข้อดีฉันไปเจอพี่คนหนึ่งพี่คนหนึ่งเขาก็ชวนเขามาฉันก็อ๋อก็มีผู้จัดการก็ดีนะก็จะได้แบบว่าสิบตาเหตุสวยใครสวยมันมันไม่เหมือนกันถ้าจะว่าถามว่าข้อเสียคืออะไรก็คือว่า
ก็หนูก็ไม่ได้ทำงานคนเดียวแล้วหนูก็จะต้องมีหุ้นส่วนในชีวิต
ดังนั้นรายได้ทั้งหมดก็จะต้องมีการแบ่งสรรปันส่วนเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยอ๋อแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าตอนที่เราไม่มีผู้จัดการใช่ปะเวลาคุยกับลูกค้าหรือคุยอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะคุยกันตรงๆเว้ยทะเลาะก็คือทะเลาะกันตรงๆนึกออกปะดังนั้นนะการที่เราเป็นผู้จัดการเหมือนเรามีตัวกลางในการที่จะแบบว่าเออคอยพูดคุยเรื่องนั้นเรื่องนี้ให้คอยแบบว่ากันคนที่แบบว่าจะมาโกงเราหรือหรืออะไรอย่างเงี้ยขอพูดนิดนึงได้ปะเคยมีเพจเพจหนึ่งต้องบอกเลยหยุดต่อผู้จัดการฉันได้แล้วเพราะผู้จัดการฉันมีผัวแล้วโอเคไหมฉันต้องออกมาปกป้องผู้จัดการฉันนะตรงเนี้ยตรงจุดจุดเนี้ยปะขอเรียนเชิญนะคะคุณลูกกอล์ฟยุทธพงษ์งามชวีผู้จัดการของดิฉันผู้จัดการร้อยล้านค่ะ โอ้ยฉันก็นึกว่าเสียงใดเมื่อกี้เสียงใดใครนี่คุณคะเข้ามากูงงไปหมดงงไปหมดแล้ วคืออะไร
ใกล้แล้วใกล้แล้วแป๊บนึงหนูหนูเป็นตัวประกอบหนูไม่รู้หรอวันนี้
โอ้ คุณลูกกอล์ฟเข้ามาแล้วค่ะผู้จัดการร้อยล้านค่ะ
เรามีถึงอ๋อ สมกรจ่ายอย่าเพิ่งเข้า แบบแง่
มันเป็นคำสร้อยที่เกิดขึ้นเฉยๆนะจ๊ะสรรพากรจ๋า
อ่ะได้จ้า
First impression ของแต่ละคนให้ฟังหน่อยแบบ
First impression
ไม่ดีเลย
ก็คือว่าฉันเนี่ยนะอยู่ของฉันปะบอกปีปี
อ่า
ยายพี่คนที่ถ่ายละครด้วยกันก็ถามฉันว่าเออเนี่ยไม่มีใครดูแลหรอฉันก็บอกไม่มีฉันก็พูดไปเสร็จปุ๊บหลังจากนั้นประมาณปีหนึ่งพี่คนนั้นเขาก็ทักฉันมาบอกว่าเออเนี่ยเธอบ้านฉันน่ะเขามีผู้จัดการเขามาใหม่นะเขากำลังหาเด็กดูเธอมาดูไหมฉันก็แบบเอาหรอใครอ่ะนางก็บอกว่าชื่อกอล์ฟฉันก็บอกอุ๊ยเดี๋ยวดูรูปนางก็ส่งรูปมาอุ๊ยผู้ชายไม่เอาเป็นผู้ชายเลยมาดแมนแบบว่าใส่สูทเนี่ยเธอถ้าจะไปอยู่อ่ะอยากอยู่กับพี่ยอด
อืม อ่า เออ อืม เออ
ฉันขออยู่กับพี่ยอดเพราะว่าพี่คนนั้นเขาอยู่กับพี่ยอด
จำไว้นะคะ
ก็คือเราก็เลยได้พบเจอกัน
ซึ่งวันที่พบเจอกันวันนั้นนะก็มีฟีลรู้สึกว่า
แมนแมนไปนึกออกปะ
อ่ะลองช่วยกันคิดนะคิดตามนะภาพตามนะคนเราไม่เคยรู้จักกันมาก่อนอยู่ดีเราก็ต้องแบบเออสวัสดีครับฮัลโหล เฮ้ยเราจะรู้จักกันตั้งแต่ครั้งแรกเหรอคือยังไงต้องการอะไรจากสังคมเหรอ
ไม่ต้องแอปเหรอหนู
ก็ต้องแอปเหมือนกันหนูก็แอปนั่งนิ่งเหมือนกัน
แต่งตัวสวยใส่เดรสนะส้นสูงถือกระเป๋ามาแบบ
เออใช่จำไม่ได้ วันนั้นพี่เล่าให้หนูฟังพี่บอกว่าหนูที่เจอหนูครั้งแรกพี่แอมถามว่าเป็นไงก๊อฟพี่ก๊อฟบอกเฉยเฉย
ที่เรากดดันอย่างในการอาชีพผู้จัดการนักแสดง
เรารู้สึกว่าเราอ่ะต้องแบกรับภาระในการดูแลชีวิตเขาไปทั้งชีวิต
นี่
หลายคนอาจจะคิดว่าแบบการเป็นผู้จัดการนักแสดงมันง่าย
อืม
วันๆไม่ต้องทำอะไรเลยแค่เดินตามไปเป็นเพื่อน
เออ
แต่คุณไม่รู้หรอกว่าการอยู่เบื้องหลังอ่ะมันมีอะไรที่มันมากกว่านั้นอ่ะ
อืม ใช่
การคุยงานกับลูกค้ามันไม่ใช่เรื่องง่าย่นะบางทีอ่ะบางที่ลูกค้าก็ดีมากกับเราบางทีลูกค้าก็ใจร้ายมากกับเราก็มีนั่นแหละเราก็รู้สึกว่าความกดดันของเรามันคือการที่แบบว่าการเข้ากันได้หรือเปล่าอีกหนึ่ง
ใช ใช
คำถามสุดท้ายก่อนเล่นเกมนิสัยแปลกๆของแต่ละคน
แจ็คกี้ไม่อาบน้ำเช้า
อิว ทุกวันเลยเหรอ
ทุกวัน
ฉันไม่มีเหงื่อฉันจะอาบทำไม
ไม่มีเหงื่อแต่พกที่ดับกลิ่นเออ
เอาแต่พกโรออนใช
มันมีเหงื่อตลอดเวลาแต่แค่เราไม่รู้ตัว
งง่มาก ใช่ปะพี่วีคือแบบผู้หญิงอะไรไม่อาบน้ำเช้า
ใช่ นอนเหงื่อก็ออก
อาบน้ำบ่อยๆผิวมันแห้
แล้วจุดซ่อนเร้นอีก
พี่วีบอกว่าจุดซ่อนเร้นอีก
ง
เออ
สุดท้ายก็ล้างสิคะ
นางก็จะเป็นคนมีตรรกะแปลกๆในบางครั้งนางเป็นคนดื้อเงียบนะเว้ยอย่างจริงนางจะแบบเหมือนฟังเราแต่สักพักแต่หนูว่าแต่ถ้าเป็นหนูแล้วก็เป็นคนแสดงออกทางสีหน้าด้วยแบบ อย่างนี้เลยคือไม่ไม่เข้าใจทำไมไม่เอาความเป็นนักแสดงมาใช้ชีวิตจริงบ้าง
พี่กอเขาเป็นคนไม่แปลกแต่แค่ว่าแบบไม่ชอบให้ลูกใส่คัตชูไม่รู้เป็นอะไรเมื่อไหร่ที่ส้นฝ่าเท้าฉันมีอุปกรณ์อะไรปิดเมื่อนั้นคืออยู่ไม่ได้มันแบบเดือดร้อนมันแบบรองเท้าอะไรบอกแม่คัตชูมันเป็นปิดส้นเฉยๆเฮ้ยไม่ปิดไปเลย เกมของเราคือเกม
เราจะให้ทุกคนผลัดกันตอบแบบทายใจอีกฝ่ายหนึ่ง
อืม หนูว่าหนูรู้ใจแม่
แล้วนะบอกเลย
วันเดือนปีเกิดของแต่ละคน
แจ็คกี้ยี่สิบเอ็ดตุลาสองพันห้าร้อยสามสิบหก
ของพี่กอล์ฟวันที่เท่าไหร่อ่ะโอ้ยฉันจำไม่ได้ อ่ะฉันดูแย่ อ่ะ ฉันขอคิดก่อน
เธอไม่เคยใส่ใจฉัน ให้ให้อีกรอบเดียว
เจ็ด
ผิดวันที่หกกุมภาพันธ์
ร่วมงานกันครั้งแรกปีอะไร
งานช่องสามปีขอบคุณ
ต่อไปนี้เป็นแบบว่าตอบพร้อมกันทะเลภูเขาหนึ่งสองสาม
อ่า ทะเล
ทะเล
หมาหรือแมว
หมา
หมา
ชาบูหรือปิ้งย่าง
ปิ้งย่างหุย
ปิ้งย่าง
วานิลาหรือช็อกโกแลต
วานิลา
วานิลาหุย
สีขาวหรือสีเหลือง
สีเหลือง
สีเหลือง ตอบแบบไม่ต้องคิด
พูดถึงสีเหลืองนะคะเมื่อกี้เราเกริ่นกันมาตั้งแต่แรก
เพราะมีลูกค้ามีลูกค้าเพราะมีวันนี้มีวันนี้เพราะมีคุณลูกกอล์ฟค่ะและที่จะบอกเลยนะคะตั้งแต่ที่มีพี่กอล์ฟนะคะทุกอย่างก็คือเป็นไปได้และง่ายขึ้นเหมือนกับเรื่องของการเงินที่เป็นไปได้ถ้ามีกรุงศรีที่คอย support นะคะแล้วก็อยู่เคียงข้างคนไทยมาโดยตลอดค่ะ
การที่เรามาพูดถึงเรื่องของการ support กันมันทำให้หนูเนี่ย
อ่า
นึกถึงหนังโฆษณาเรื่องหนึ่งของกรุงศรีคือในหนังเนี่ยนะเขาจะสื่อประมาณว่าไม่ว่าสิ่งที่คุณคิดจะยากแค่ไหนก็ตามหรือเป้าหมายของคุณนะคะจะสูงเหมือนยอดเขาเอเวอเรสต์เพียงแค่คุณมีคนที่คอยอยู่เคียงข้างทุกอย่างมันก็จะเป็นไปได
อืม คน้ลุก
จริงๆแล้วด้วยวิถีปีใหม่เราก็มีเซอร์ไพรส์มาให้คุณลูกกอล์ฟเล็กๆน้อยๆนะคะ
อืม
นั่นก็คือคุณแพงพิชาพัฒน์และคุณวีราวีค่ะ
ไม่รู้เลยเพราะนั่งอยู่หน้าเซต
คุณลูกกอล์ฟเคยให้เลิกทำอะไรแปลกๆ
ไม่มีอ่ะวิไม่มีนะ
ของฉันก็บอกว่าเลิกแต่งตัวแบบที่เป็นฉัน
แก้ข่าวไม่ได้บอกว่าให้แต่งตัวให้เลือกเป็นเธอให้บอกว่าให้มีแบบอื่นไหมแบบเซ็กซี่บ้างรัดรูปบ้างอะไรบ้างไม่ใช่แบบ
เออ อืม
เปลี่ยนไปเปลี่ยนมา
อ่ะยังไงวีราวี
อ้าว
ไม่เคยโดน
อย่างหล่อนน่ะคง
ไม่มี
ไม่เคยโดนเลย
ไม่มีแรงความรู้สึกอย่างพวกฉันหรอก
เขาจะไปห้ามอะไรวีราวีละโอ๊ย
ไม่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 จริงไม่จริงงานเราอ่ะเป็นงานพิธีกร
เออ
เออ
มันก็จะมี pattern เดิม
เราเวลาเราดีลงานให้ทุกคนเลยถามลูกค้าอยู่แล้วว่าการแต่งกายเป็นแบบไหนหน้าผมต้องการยังไงเสื้อผ้าสีอะไร
แต่ แต่ฉันเคยงอนก๊อฟนะ
งอนกอบเรื่องอะไร
เพราะเธอ
ๆเล่าดิ
พูดไป
งอนอะไร
เกิดอะไร
พูด
ฉัน
ขึ้น
มันออกไป
รู้ตัวปะ
ฉันงอนนางมากเว้ยช่วงนางดูแลวีระวี
ไม่รู้
นางจะลงแต่ story ของวีลาวีฟังเพลงวีลาวีจัดก็ฟัง
ลบจากวีวี
อยู่นะจ๊ะแล้วคิดในใจว่าแล้วกูล่ะ
มีแบบมีแอบคิดนะกังวลนะว่าแบบเพราะว่าเราอ่ะเป็นคนแบบเราเป็นคนคลั่งรักเราลงเยอะ
อ๋อเขาบ่นเขาบ่นจ้ะเขาบ่นจ้ะเดี๋ยวฉันพูดให้เดี๋ยวฉันพูดให้จ้ะ
บทรับล่ะ
แล้วเล่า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 
พูดเองก็น่าเกลียด พอเห็นจะพูดแบบเห็นหรือยังรูปแต่เห็นหรือยังโอ๊ยผัวไม่รู้มั้งกูอยู่ด้วยกันน่ะ
ไม่แต่ล่าสุดเนี่ยมีงานคู่
มีงานคู่
เออแล้วติดต่อทางพี่ก๊อฟมา
ใช
ฉันรำคาญเธอฉันอยาก
่
ไอ้เหี้ย
ผลักหน้าเธออะ แล้วเวลานาง
ข้างรัก
เออ
พูดนั้นนางแบบตาเป็นประกายข้างรักข้างสุด
ข้างรักขั้นสุด จะจบยัง
ได้ได้ได้อ่ะโอเคค่ะ รู้จักกันแล้วนะ
ชอบมากคลั่งมากมาตั้งแต่ไหนแต่ไรอะไรอย่างเงี้ย
เอาเอาขนมลงไมโครเวฟให้หน่อยดิ ทุกคนแล้วนี่นะคะก็คือของขวัญที่เราเตรียมไว้ให้แต่ด้วยความที่เราไล่ทุกคนเข้าห้องนอนไปแล้วไม่มีใครรู้เรื่องเลยนะคะเดี๋ยวเราจะเอาของเนี้ยมายืดให้มันก็ดูธรรมดาไปเดี๋ยวจะใส่เข้าไปในไมโครเวฟเธอเอาปลั๊กไฟออกหรือยังไม่ใช่ว่าสุดท้ายหมุนมาไอ้ดอกข้างในหายหมดพังหมดนะ
เอ้า
โอ้ยดอก
อยู่ใกล้ตัวแค่นี้ ใกล้ตัวแค่นี้เลย
กำลังเลยปะมึงจะมาหิวอะไรเวลานี้
วันหลังมึงสะกิดกูก่อนกูก็นั่งเมากันอยู่กูก็คุยกันไปเรื่อยไม่ไม่เรื่องนี้
เออกูก็คุยกันไปเรื่อยเปื่อย
เดี๋ยวให้อีทูมาไปเอาเสียงออกแล้วบอกไปเลยข้างล่างว่านินทาชาวบ้าน ให้มันรู้ไปเลยว่าแก๊งเราพอคัดพวกนินทาชาวบ้านทันที
อ๋ออันนี้คือเซอร์ไพรส์เหรอ
เรียนนี่คือเซอร์ไพ
เซอร์ไพ ร
รส์
ส์ต้องบอกก่อนจากลูกๆทุกคน
ใช่
จริงเหรอฉันว่าเลยหรือปะ
เออ อะไร
โทรศัพท์มือถือ
อุ้ยทำไมถึงคิดอย่างนั้น
ทำไมอ่ะ
คิดยังไง
มันแพงนะ
เพราะฉันจะซื้อโทรศัพท์และอีนี่ไม่ให้ฉันซื้อ
เออ ฉันมีพิรุธเหรอ
เลิก
นะถ้าเป็นโทรศัพท์อะใครจะมานั่งห่อให้ขนาดนี้
จริง แล้วกล่องมันก็ใหญ่ไปปะถ้าจะเป็นโทรศัพท์อะ
เออ
ก็
ต้องมึงไง
สุดไปนี่ค่ะบัญชีธนาคารกรุงศรีเปิดไว้
ใช่เพราะว่าต้องเข้าลูกค้า
โอ้ยโห
เออ
เฮ้ยเบื่อว่ะทำไมเขาลูกค้าเก่งจังวะ
ธนาคารกรุงศรีเป็นตุ๊กตากรุงศรีไง
เออ
เป็นชุดตุ๊กตากรุงศรีให้แม่เต้น
อ่ะอ่ะ
อากว่า
โทรศัพท์
ฉันคือคนมีเซนส์
เอออุ้ยระวังหล่นระวังหล่น
กอล์ฟดีๆนะระวังหล่นนะหล่นก็โปะ
เออ
สุบหล่นตรงนี้แหละ
อันนี้เนี่ยคือมีเงินของทางพี่แท็กพระรันยูคุณวีราว
อืม คีรับ
คุณแพงพิชพัฒน์และแจ็คกี้ชาครีนนะคะ
จริงเหรอ
คุณแท็กเนี่ยไม่ใช่ว่าไม่มาแล้วไม่ส่งนะจ๊ะ คุณแท็กคือส่งไปปุ๊บ
เขียนมาเลยบอกเลขที่บัญชีมา
นี
จริงเหรอ
่
แล้วก็เลยต้องบอกพี่แท็กว่าพี่แท็กโอนมาน้อยๆนะคะให้คนอื่นเขาได้จ่ายบ้าง
ถือว่า <laughs>
วีราวีโอ้ดีเลยแจ็คกี้อยากมี
ทำไม
story ชัดๆกับเขาบ้าง
ขอให้โทรศัพท์เครื่องนี้เป็นโทรศัพท์ที่ก๊อฟรับงานให้พวกเราปัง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 ในปีนี้เลยส
สา
สาธุ
าธุ
ธุ
สำหรับส่วนตัววีอะถ้าเอาเรื่องหน้าที่การงานอะก็คือโตขึ้นมาเยอะมากถึงแม้โอกาสที่เข้ามามันน้อยเว้ยเพราะว่าโควิดอะแต่ว่าแต่ละงานที่เข้ามาก็เป็นงานที่แบบอยากทำอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อืม
แล้วพอ
ต่อผ่านพี่ก๊อฟคุยผ่านพี่ก๊อฟพี่ก๊อฟดูแลให้อะไรอย่างเงี้ย
ทุกอย่างมันก็ดีขึ้นไปหมดเลยรู้สึกว่าคิดถูกแล้วที่ได้มาอยู่ด้วยกัน
และพิธีกรวันนี้ก็ได้ทำหน้าที่อย่าง
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
คือเรารู้สึกว่า passion ทำงานเราอาจจะแบบไม่ได้เยอะแล้วหรืออะไรก็ตามแต่หรือว่า
การทำงานของเราจะเป็นยังไงคือ มันก็คือการทำงานแต่ใจเราตอนนี้คือเราอยู่ที่กอล์ฟ
อืม
อืม
เราทำทุกอย่างก็คือเหมือนแบบทำกับก๊อฟไปด้วยอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่ารักเราไม่ได้จะ
อืม อืม
อืม
เปลี่ยนใจจากก๊อฟแล้วรู้สึก
อืม
อืม
ว่าแบบเออก๊อฟเป็นน้องที่น่ารักแล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่ามาใน feel ของผู้จัดการผู้จัดการที่แบบว่า
อืม
อืม
เราคุยอะไรไม่ได้เรารู้สึกว่าแบบก๊อฟก็เป็นทุกอย่างของเรา
คือชีวิตแจ็คกี้ถ้าถามว่าปีที่แล้วมันก็พลิกผันมากๆแต่แจ็คกี้ก็รู้สึกว่าดีใจที่เหมือนได้วางแผนชีวิตตัวเองไว้ล่วงหน้าวันที่เรามาเจอกันวันแรกเราอาจจะไม่ได้ปังกันมากแต่ว่า
อืม อืม ใช่
เราสองคนก็พยายามจนวันหนึ่งมันแบบมันดีขึ้นมา แล้วหนูก็ดีใจมากเลยที่วันที่หนูดีขึ้นวันนั้นอะ
มีพี่อยู่คอยเคียงข้าง support หนูเหมือนธนาคารกรุงศรี
อะไร
เกือบ
ล้อ
ของคุณ
สวย
เล่นไม่
อะแจ็ค
ว่ะ
เกี่ยว
กี้
เกือบสวยแล้ว
ไม่เกี่ยว
คุณจะดีอยู่แล้วอะ
ว่ะ
เมื่อกี้คอมานี่นะพอพูดปุ๊บย้อนกลับไปแล้วตอนนี้
อะไรเนี่ย
ถ้าวันนี้เราไม่มีพี่ก๊อฟคือเราบอกได้คำเดียวเลยว่าเราตายคือฉันน่าจะขอบคุณเขาคนเดียวไม่ได้ฉันต้องขอบคุณคนรอบข้างเขาด้วยอะที่รักฉันเหมือนลูกคนหนึ่งจริงๆอะไรอย่างเงี้ยขอขอบคุณทุกๆคนจริงๆที่แบบให้โอกาสในสิ่งที่เราไม่เคยได้รับมาก่อนดีใจมากทุกวันนี้ก็ยังดีใจมากๆที่ได้อยู่กับพี่ก๊อฟจริงๆ
อืม อืม ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ
รักทุกคนค่ะ
ขอบคุณที่ดูแลกัน ขอบคุณค่ะ
แต่กว่าที่เราจะมาถึงจุดนี้ได้อะเราก็แบบฝ่าฟันกันมาเยอะก็ขอบคุณแบบเด็กๆในบ้านทุกคนขอบคุณรวมไปถึงพี่ๆผู้จัดการบ้านมิเลียนทุกคนเลยไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ
ใช่
พี่หวานพี่แอมพี่ยอดพี่โจ
ใช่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 
ค่ะ
แล้วก็ขอบคุณตัวเราเองด้วยที่แบบเรามีความอดทนแล้วแบบมีความรักและความแบบใส่ใจอยากที่จะทำมันต่อไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
วันนี้นะคะก็ขอขอบคุณทั้งพี่วีนะคะ
ครับ
ขอบคุณพี่แพงนะคะ แล้วก็ขอบคุณคุณลูกกอล์ฟผู้จัดการดิฉันด้วยนะคะ ที่มาในรายการของเราในวันนี้อุ๊ยรายการดูยิ่งใหญ่เนาะ
เออแบบโอ้ย
ในคลิป Lady Jackie ของเราในวันนี้นะคะ แล้วก็อย่างที่บอกวันนี้เรามาในธีมของความเป็น supporter ใช่ไหม
อืม
ดังนั้นนะคะ ก็อยากจะให้ทุกๆคนที่ดูคลิปนี้นะคะ ใครที่มีประสบการณ์
การแบบเป็นผู้ support ให้คนอื่น หรือเราได้ถูก support ยังไงบ้างก็มาเขียนใต้คอมเมนต์ได้นะคะ เราจะไปอ่านกันนะคะ วันนี้ขอบคุณทุกคนที่ดูนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้ Lady Jackie ค่ะ นี่นี่ฉัน
มาบ่อยจนทำได้แล้วอะ
จำได้แล้ว ฉันไม่มีเตรียมเลยนะอันเนี้ยวันนี้ไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบา
บ๊ายบายครับ
เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า
ย ยังไงจ๊ะ รู้จักกันแล้วนะ แจ็คกี้จ้า แจ็คกี้จ้า